Toyota Corolla Cross ปี 2026 มาพร้อมความสมบูรณ์แบบที่ผสมผสานความอเนกประสงค์ ความทันสมัยและความสมดุลขององค์การขับขี่อย่างลงตัว ยังคงสืบทอดชื่อเสียงด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือของโตโยต้า พร้อมเพิ่มความโดดเด่นในด้านดีไซน์และเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคปัจจุบัน รีวิวนี้เราจะพาคุณสำรวจรายละเอียดทุกมุม ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในความสามารถด้านสมรรถนะและราคาที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่แรกที่ได้เห็น Corolla Cross รุ่นใหม่นี้คุณจะสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของ Toyota ที่ต้องการยกระดับให้เหนือกว่ารถ SUV ใช้งานทั่วไปด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่โดดเด่นกว่าเดิม โดยรุ่นท็อปจะใช้ลายตาข่ายสีดำเงา ในขณะที่รุ่นเริ่มต้นจะมาในแบบเส้นแนวนอนเรียบง่าย ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางขึ้นยื่นล้ำเข้าไปที่ซุ้มล้อเล็กน้อย ทำให้ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ไฟวิ่งกลางวันแบบ LED Daytime Running Light ออกแบบเป็นลายเฉพาะช่วยให้มองเห็นได้ชัดแม้จากระยะไกล กันชนหน้ามีเส้นสายที่เน้นความลู่ลม พร้อมแถบตกแต่งโครเมียมหรือสีเงินซาตินตามรุ่น ส่วนช่องดักลมด้านล่างและด้านข้างเสริมความสปอร์ตอย่างพอดี ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ลงตัว เส้นไหลที่ชัดเจนพาดยาวจากไฟหน้าถึงไฟท้ายช่วยเพิ่มความรู้สึกยาวและหรูขึ้น ซุ้มล้อถูกออกแบบให้บานเล็กน้อยเพื่อความแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยลวดลายใหม่ตั้งแต่ขนาด 17 นิ้วในรุ่นล่างไปจนถึงล้อขนาด 19 นิ้วแบบ diamond cut ในรุ่นสูงผิวตัวถังด้านข้างมีการปั้นเส้นโค้งที่เล่นกับแสงและเงา ทำให้รถดูมีชีวิตชีวาแม้จอดอยู่กับที่ กระจกมองข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว กรอบกระจกรอบคันแบบโครเมียมและราวหลังคาที่มีให้ในบางรุ่น เพิ่มความอเนกประสงค์และความพรีเมียม ด้านท้ายของ Corolla Cross 2026 ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยและต่อเนื่องกับภาพรวมของตัวรถ ไฟท้ายเลดแบบเพรียวถูกเชื่อมด้วยแถบตกแต่งสีดำเงา ช่วยให้มองดูเหมือนตัวรถกว้างขึ้น กันชนท้ายออกแบบให้มีมิติพร้อมส่วนล่างที่คล้ายแผ่นกันกระแทกแบบรถออฟโรด เพิ่มความดุดันเล็กน้อยสปอยเลอร์บนหลังคายื่นเล็กน้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ตำแหน่งโลโก้โตโยต้าและตัวอักษร Corolla Cross ถูกจัดวางให้ดูสมดุลและหรูขึ้น ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์และวัสดุอย่างชัดเจน โตโยต้าใช้วัสดุแบบ soft touch ในหอลายจุด ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ด แผงประตูและคอนโซลกลางการจัดวางภายในเน้นความเรียบง่ายและหันเข้าหาผู้ขับ ทำให้รู้สึกโปร่งสบายพวงมาลัยหุ้มหนังในรุ่นสูงพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงระบบควบคุมความเร็วและระบบช่วยขับต่างๆ ครบครัน จุดเด่นคือหน้าจอ Infotainment รุ่นใหม่ โดยรุ่นล่างจะได้หน้าจอขนาด 8 นิ้วส่วนรุ่นสูงจะได้หน้าจอ 12.3 นิ้วที่คมชัดและตอบสนองได้ไวขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่นรุ่นสูงจะมีระบบนำทางในตัวชุดเครื่องเสียง JBL แบบ 9 ลำโพง และระบบเชื่อมต่อที่สามารถสั่งงานรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ ที่สำคัญยังคงมีปุ่มปรับเสียงและจูนช่องแบบหมุน ใช้งานง่ายระหว่างขับ มาตรวัดดิจิทัลปรับปรุงใหม่โดยรุ่นท็อปมาพร้อมหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วเต็มรูปแบบปรับการแสดงผลได้ตามต้องการทั้งแผนที่นำทางสถานะระบบความปลอดภัยข้อมูลมัลติมีเดียและข้อมูลการขับขี่ปกติไฟ ambient light ปรับสีได้หลายแบบช่วยเพิ่มบรรยากาศยามค่ำคืน เบาะนั่งให้ความสบายสูงเบาะคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีและปรับได้หลายทิศทาง รุ่นสูงมาพร้อมการปรับไฟฟ้าพร้อมดันหลัง ปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้เบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างพอสำหรับผู้ใหญ่ ด้วยฐานล้อที่ยาวกว่าคู่แข่งบางรุ่น เบาะหลังพับได้แบบเศษ 60 ส่วน 40 ทำให้ขยายพื้นที่เก็บของจาก 26 ลูกบาศก์ฟุตเป็นมากกว่า 65 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อพับเรียบลง การเก็บเสียงดีขึ้นมากด้วยกระจกกันเสียงหนาขึ้นและซีลประตูที่พัฒนาใหม่ ห้องโดยสารจึงเงียบแม้ขับทางไกลที่ความเร็วสูง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยก 2 โซน ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารหลังและพอร์ตชาร์จ USB-C ทั้งหน้าและหลังเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ขุมพลังมีให้เลือกหลายแบบขึ้นอยู่กับตลาดแต่ไฮไลท์คือระบบ Hybrid Generation ที่ 5 ของ Toyota ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบจับคู่มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมราว 196 แรงม้าให้การเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เกียร์อัตโนมัติ eCVT ปรับจูนให้ตอบสนองเป็นธรรมชาติ ลดอาการหน่วงแบบ CVT ทั่วไป สำหรับคนที่ชอบเครื่องยนต์เบนซินล้วน ยังมีเครื่อง 2.0 ลิตร Dynamic Force 169 แรงม้าเกียร์ Direct Shift CVT ที่มีเกียร์จริงสำหรับออกตัว เพื่อความกระฉับกระเฉงมากขึ้นทั้งสองระบบขับเคลื่อนเลือกได้ทั้งแบบล้อหน้าและระบบ AWD อัจฉริยะที่ส่งกำลังไปล้อหลังอัตโนมัติเมื่อต้องการเกาะถนนเพิ่ม การขับขี่ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุม ช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Multi-Link ในรุ่น AWD ซับแรงสะเทือนได้ดี และควบคุมการโค้งลงตัวขณะเข้าโค้งได้มั่นใจ พวงมาลัยเบาแต่แม่นยำขับในเมืองคล่องตัวและนิ่งบนทางหลวง รุ่นไฮบริดได้แรงบิดจากมอเตอร์ทันทีทำให้ตอบสนองไวในสภาพจราจรติดขัด ความประหยัดน้ำมันยังเป็นจุดขายสำคัญ รุ่นไฮบริดทำได้กว่า 38 ไมล์ต่อแกลลอน ราว 16 กิโลเมตร ลิตร หรือมากกว่านั้นตามรุ่น ส่วนเครื่องเบนซินก็ยังคงประหยัดในระดับดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ด้านความปลอดภัยครบครันด้วย Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบช่วยขับในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน และระบบอ่านป้ายจราจรรุ่นส่วนใหญ่มีระบบเตือนจุดอับสายตาและเตือนรถตัดหลัง พร้อมกล้องรอบคันในรุ่นสูง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ราว 8.9 แสนบาทสำหรับรุ่นเบนซินพื้นฐานรุ่นไฮบริดเริ่มราว 1 ล้านบาท และรุ่นท็อปพร้อม AWD และออปชั่นครบจะอยู่ที่ราว 1.26 ล้านบาทเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งความประหยัดความทนทานและฟังก์ชันล้ำสมัยถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยรวม Toyota Corolla Cross ปี 2026 ยังคงรักษาจุดแข็งเดิมไว้ครบถ้วน พร้อมยกระดับดีไซน์เทคโนโลยีและความประหยัดให้ดีขึ้นกว่าเดิม มันอาจไม่ใช่ SUV ที่หวือหวาที่สุดในตลาดแต่ตอบโจทย์ทุกด้านที่ผู้ซื้อคาดหวัง ทั้งความน่าเชื่อถือความสบายความประหยัดและดีไซน์ที่ดูทันสมัยจะเลือกรุ่นไฮบริดเพื่อประหยัดค่าน้ำมันสูงสุด หรือรุ่นเบนซินเพื่อราคาที่เข้าถึงง่าย ก็มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รถ crossover compact ที่ใช้งานได้รอบด้าน เหมาะทั้งการขับในชีวิตประจำวันและทริปท่องเที่ยว โตโยต้าพิสูจน์แล้วว่ารับฟังความคิดเห็นจากผู้ใช้จริง และนำมาปรับปรุงให้รถรุ่นใหม่นี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในทุกมิติ